มาแล้วครับรถด่วนเจ็ดหกนะฮะ วันนี้ก็ล่าช้าอยู่ประมาณหกสิบสองนาทีแล้วนะตอนนี้ ก็หลีกหนึ่งสามสามนะแล้วก็ตองห้าแล้วก็สี่หนึ่งห้านะฮะ ไม่รู้ตองห้าได้โดนได้โดนหลีกหรือเปล่านะแต่ว่าหนึ่งสามสามนี่โดนหลีกนะฮะแล้วก็หลีกสี่หนึ่งห้าที่นนพยอมนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ช้าอยู่ราวหกสิบสองนาทีแล้วนะ เดี๋ยวมาดูว่าพอขอรอมานิดมั่นสลุง จะเปิดหวีดทักทายไหมครับ มาแล้วครับเจ็ดหก <laughs> พอขอรอมานิดเปิดหวีดทักทายนะครับ